เจริญวิจิตรรังสีสุทโธอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ขอ กล่าวโครงการ การสร้างพระนาคปกทองคำองค์นี้โดยสังเขป แรกเริ่มเดิมทีอาตมาภาพร่วมด้วยคณะเข็มที่ชีวิตนำโดยครูอ้อยคุณทิตินาถณพัทลุงและคณะ จะหาทองคำเพื่อที่จะ หุ้มทองปรียอดท่อนที่3ซึ่งได้นำขึ้นประดิษฐานเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 20 กันยา ในการดำริครั้งนั้นร่วมกันมีความเห็นว่า เราควรที่จะสร้างพระพุทธรูปทองคำสักหนึ่งองค์เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกสารทิศมีส่วนร่วมในการสร้างพระทองคำครั้งนี้ การเมื่อดำริแล้ว ก็คิดว่า สถานที่แห่งนี้ ประชาชนรวมทั้ง ความเป็นมามีความศรัทธาและยอมรับในเรื่องของพญาสัตตนาคราช เหตุเพราะว่าเมื่อปี 2500 เป็นที่ทราบกันในหมู่ของชาวท่าพนม และจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียงว่า มีลำแสงมาปรากฏ ตอนหลังสื่อสารเลยทราบว่าคือพญาสัตตนาคราชทั้ง7ท่าน มีชื่อตามอริยทรัพย์ทั้ง7ได้มาทำหน้าที่ปกปักรักษาพระครูคลังธาตุ ในองค์พระธาตุพนมแทนเหล่าพญานาคกลุ่มเดิมและ เทวดา ทั้งหลายที่มีอยู่กิน10 บาท 90 ปนเครื่องเซ่นไหว้จนทำให้เสื่อมศรัทธา จากนั้นมาจนเป็นเหตุให้พระธาตุพนมจัดงานสัตตนาคาลำลึกตั้งแต่ปี 2500 จนถึงปัจจุบันมา 63 ปี เหตุนี้จึงได้เอาเรื่องตรงนี้
ท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่าน ณ บัดนี้ พึงมองดูองค์พระธาตุพนมเถิด พวกเราทุกคนนั้น นับแต่อดีตมา ต้องได้เคยทำบุญ ที่ลากลุ่มลึกลงมาตามลำดับ ในอันที่จะพึงมีโอกาส ได้หุ้มทองคำถวาย พระธาตุส่วนที่สำคัญที่สุด ส่วนหนึ่งของพระพุทธองค์ ส่วนที่ใกล้หัวใจที่สุด แต่ละท่านนั้น อาจได้เคยอธิษฐาน ตั้งจิตไว้ กับพ่อแม่ครูบา อาจารย์ในอดีตชาติของตน ก็ขอให้ท่าน ได้พึงรำลึกว่า บัดนี้ ท่านนั้นได้เดินทาง และด้วยเดชอันการสร้างบุญบารมีร่วมกันทั้งประเทศไทยในครั้งนี้ ขอให้คนไทยทุกคน คิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมความปรารถนา ขอให้เงินทองหล่นลงมาจากฟ้า ผุดขึ้นมาจากดิน ลอยมาตามน้ำ ไหลมาตามลม สิ่งใดที่ท่านคิดต้องประสงค์ ขอให้สิ่งนั้นปรากฏ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างอันดีงามในชีวิตของท่านทั้งหลาย มีความมั่งคั่งเหลือเฟือ ประดุจดังการสร้างทองคำไว้บนยอดพระธาตุพนมแห่งนี้ ขอให้บุญกุศลอันได้เทิดทูนคุณพระพุทธเจ้า และสร้างทองคำไว้ จนที่สุดแห่งพุทธกาลนี้ เป็นปัจจัยให้ชีวิตของทุกท่าน รุ่งเรือง เรืองรอง มีความสุข เป็นที่รัก อบอุ่นด้วยกัลยาณมิตร มีปัญญาทุกภพทุกชาติไป จนถึงซึ่งพระนิพพานด้วยเทอญ
ในขณะที่คุณครูอ้อยทิตินาถนภักดีวงศ์นะครับได้กล่าว ขณะนี้พระอาทิตย์กำลังทรงกลดนะครับ ขณะนี้พระอาทิตย์กำลังทรงกลดครับและต่อไปขอเจริญพร คุณพัชรศรีเบญจมาศครับได้ กล่าวในนามตัวแทนเจ้าภาพอนุโมทนาครับ
กราบพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสท่านรองเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์ทุกท่านพระอาจารย์บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ในงานนะคะและกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนค่ะ แม้เป็นพุทธศาสนิกชน
พระพุทธโคดมสัตตนาคราชจตุรทิศ นะอันนี้แจ้งญาติโยมเราทั้งหลายได้ทราบนะ เป็นพระพุทธโคดมก็คือนามของพระพุทธเจ้า สัตตนาคราชก็คือพระยานาคทั้ง7ตน จตุรทิศที่ดูแลพระธาตุพนมทั้ง4ทิศนะครับอันนี้ก็คือความหมาย ของพระพุทธรูปปางนาคปกที่คณะเราทั้งหลายได้ร่วมกัน นะครับถวายเป็นทองคำเพื่อที่จะ เททององค์พระนาคปกนี้ หลังจากเสร็จนี้นะครับพระพุทธรูปพระพุทธโคดมสัตนาคราชจตุรทิศนี้จะนำเข้าไปประกอบพิธีพุทธาภิเษกในลานพระธาตุพนมในเวลา 4 โมงเย็นนะครับประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับที่ลานพระธาตุพนมนะครับอันนี้ก็คือกำหนดการ ในตอนนี้นะครับ ครับก็ให้ทางเจ้าหน้าที่นะครับได้ทำการ เทแบบนะครับเททองคำที่ได้หลอมทั้งหมด นะครับลงในแบบพิมพ์ ซึ่งจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับประมาณ40กว่านาที นะครับ40กว่านาทีก็ คิดว่าน่าจะเสร็จพอดี